ท่านขอให้เป็นการท่านเพื่อเพื่อการดับถุกเลยบ่ามพท่านเพื่อการเพิ่มถุกท่านอยังกระแต่บําเ่็ญบาห์ห้าสิบไปอธิษฐานขอเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นเครื่องแหลกถ้าห้ามันเป็นเครื่องแหลกแล้วก็เอิ่น่าท่านเพื่อการเพิ่มถุกบําเพ็ท่านเพื่อการดับถุกรายคนมทีมาท่านยังกระสังจะไปอธิษฐานขอเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเป็น มันทางสไดใดของมันเอาเองหรอกยิ่งยิ่งบาจากใดยิ่งใดยิ่งให้ยิ่งได้ประเพียี้งยิงให้ยิ่งได้บางสิ่งยิงบาจากใดทางใดมันจะเป็นเครื่องหลอกเครื่องหลอกไว้บ่ให้เฮาจะไปนิพพานเออมันสิเหตุให้ค่คอยๆรวยไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเริ่เป็นไปตามเงินเป็นไปตามธุรกิจที่จะเฮ็ดต่อไปจไปจังซันเลยจะนั่นท่านยังกระางเห็นเป็นเพื่อการรับทูก การรักษาศินมัน,นคือการรักษาตัวเองนันแหละรักษาผู้อื่นก็คือรักษาตัวเองเพื่อความบริสุทธิ์ภายในภายในของเจ้าของเองเพื<ม>่อนว่าปานาติปาตายห้ามมันไปพวกเธอทั้งหลายจงงมดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเถิดนั่นหมดเว้นเ้าบอไปทำลายทำลายผู้อื่นเมื่อกลับขึ้นมาบอทำลายทำลายเจ้าของันเองรักษาเพื่อการบริสุทธิ์ในการันคือการการงโ,งโกหกแค่ไนผู้อื่นผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตทรัพย์สินอยื่ทกัน การดื่มสุราไม่ไล่คือกันเพราะเป็นการมาทำลายของพืกเ่าแล้วก็บอสนับสนุนผู้ใดในการดื่มเพื่อกันถูกอย่างเหตุเพื่อความผลถูกอย่างเดียวเพื่อความดับถูกอย่างเดียวเพื่อถึงพระนพันอย่างเดียวเพื่อให้เกิดกับร่งใจในการถิ่มทุกอย่างอย่างเดียวบ่อยมีความรลกคกามอะไรกวามห่วงหากับผู้ไดผู้หนึ่งประต้องไปหาโอยหายยังดักอะไรที่คนว่างไว้สวยงามแล้วละเอียดสวยงาม ทำตามไ้ง่ายๆเป็นว่าท่านศีลเนี่ยครับมาปัญญาบริยะาคันติสัจจะอธิฐานเะมตตาและอุเบกขาเ<ม>พื่อการดับทุกข์หมดเลยเพื่อการประกับมาเกิดอีกเป็นจึงเอาท่านขึ้นก่อนนั่นเองจะท่านเพื่อการเพิ่มทุกข์แต่าท่านเพื่อการข้างเพิ่มละ่ะพระ่าณอย่าง,งถ้าเริ่มตัวแหลกตัวท่านไปมันเกิดขอ,น,น,ขอนั่นขอนี้มาแห้งเอะเอื่นบรรเลกเอื่นทำบุญแหลกของก็ไดทำบุญไม่ละบาปกไ็ไดได้ทั้งบมดนั่นแหละ บาปไปว่ายังกังวลเล่าร้อนกังวลกระวายเสียดแทงมีความเล่าร้อนอยู่ deleted. ในภายในห huh e ัวใจหลายอย่างแปเอาโหลดเพื่อความบักลับมาเกิดอีกแต่ว่าต้องมีการฝึกหัดในการตัดในการปล่อยในการว่างด้ยแต่พ่ามีการฝึกหัดเริ่มต้นแรกของการเสียสละในสิ่งที่ตัวเองหามาได้โดยกำลังของเจ้าของเอง ถ้าท่านยังไปอันนั้นกับคองกูน,นี่กับคองกูไปเอาไปเอามาได้เอาของกูเนี่ยทีมาท่านมาแดกไปยังเป็นเจ้าของอยู่ดีแต่ผู้ใดต้องฟังเรื่อยๆฟังให้มากฟังให้บ่อยจังเกิดความพิจารณาเห็นแ้วก็คล้อยตามตามความเป็นจริงจริงแบบใดเท่านังสทีซ้อนไปดอกอันนี้จังทุกครั้งหน้าตายแบบใดคนเท่ามันสีหักผู้ใดบัดได,ไดกระซางแตบบ่สุดท้ายม,ามันก็ตายจากกันแน่มันก็ไปมองหันอยู่ ว่าพยายามที่ทำความเข้าใจในมมักมิองแปดทำความเข้าใจในถูกสมุนไยนิโรธถูกก็คืออย่างควบจ็บไข้เดืป่วยควบผ่าจากสิ่งอันเป็นทิ่รักควบยากไดดังใจมันอิแมีนบัดดับถูกเดีลก็ค่อยๆว่านภายในหัวใจของเ้าเองเห็นโทษของความหลักของความผูกพันเห็นโทษของความหยุดมันคือมันเห็นโทษของความเกลียดพอมความเกลียดมาจากความหลักบ่ไม่มาจากใจล่ะ โทษหึงความปรารถนาสุขความความปรารถนาสุขเหตุถึงสัตว์ทั้งหลายเที่ยวเวียนว่ายไปเกิดอย่นี่เห็นโทษของอารมณ์ความรู้สึกคนเที่เหตุน,น้ำความรู้สึกานันแหละจะไปมีอีกยังฟังไย่งมันเข้าใจได้ามรู้สึกที่พ่อใจอย่างเดียวความ่พ่อใจบาเอา มีความปรารถนาสุขอยู่มีความปรารถนาเฉพาะความใดดังใจของเจ้าของโดยไยเดียวอันผู้อื่นก็สืบเหตุให้มันพิจัยเนี่ยบอกนั่นแหละถ้่าถ้ตเขายังปรารถนาความสุขหรือปรารถนาเฉพาะความพอใจเฉพาะเจ้าของไฟเดียวความบ่พอใจกับติดตามมาในความพอใจน่โลกกระทั่งแป๊เนาะมันจึไเป็นมีงอย่างสุขกับทุกข์ก็เป็นของกูกันยุคเคืองมันไห้ไดยุคกลางๆลู่มาท่านทั้งสุขและทุกข์สุขและทุกข์เป็นของบรมีจริง เป็นของสิ่งนี้เกิดขึ้นแต่ซิ่งนี้กระดับไปจะซื่อสุประทุกเป็นความหยุดมั่นถือมั่นของคนทั้งหลายสารเสริญกับนิท่ากับพือกันมันก็เป็นของ่มีจริงพือกันมันะมันไม่จริงเพราะว่าเข้าไปหยุดมั่นถือมั่นในอัตตาในตัวตนเองแต่เขาย่องกับดีใจนั่นยกตนขึ้นมากแต่เขาด่าเด็ก็เสียใจเนี่ยยกตนกันมากขึ้เก่านั่นแหละ ค <c oughs> วามไดลาบแล้วมันก็เสื่อมลาบเป็นธรรมดาไทยปิ๊กซิงซึ่งนี่เกิดซึ่งนี่ดับท่านั้นเองเพราะว่ามันไปหยึดมันเือมันเวลาใดมากแล้วกะ็ดีใจห่วงแหนรักษาเอาไว้มีการห่วงแหนและรักษาเดียบอ้อยแ้วถ้าเกิดเป็นคดีความแบบนี้ผู้ใดผู้หนึ่งมาหลัก่างสันปีข้ามหมายให้มันแตกในตัวเองเอาประสบการณ์จริงของชีวิตจริงของเของเองเอามาเทียบก็บธารมะกี่บนแสดงะ จริงรบริจริงถึงถ้าเก่าถึงถ้าเกิดมาเจ็บใครได้พ่วยักเถื่อจำว่าไ้สั่งนะถึงถ้าเกิดมาเห็นคนตายมาเท่าไหร่ล้วคิดด้วยว่าว่าจะของในสุดท้ายแล้วก็ต้องตายเออหรือสิไปเก็บเอาอารมณ์ต่างๆในความห่วงแหนอันนั้นอันนี้เออว่าพยายามฟังแบบทำความพอใจให้มันได้ทำความ้อใจมันได้เราเห็นโทษในความยึดมั่นถือมั่น เห็นโทษในอารมณ์ทุกคนเหตุตามอารมณ์ความผัสสะของเจ้าของเองควาะมรู้สึกบำรุงเลี้ยงความรู้สึกความรู้สึกที่พอใจตัวเดียวนั่แหละจากในกายของจาของบ่เถาบ่แกจากให้มีสุขภาพแข็งแรงนั่แหละความรู้สึกคื้เกาอะอันก็เลยว่าจากควาเถียงอะไรข้มรู้สึกกับมันแหละหากมันบอนใดกระสางมันก็ป่วยคือเกาแหละ หาเน,น่มาท่าปากหาเน,นีมาท่าหาเนว่มาบำรุงผิวเพรรนยังกระสานทุดท่ายกับไหลเข้าไปสู่ความเสื่อมสลายไตคือเกาืออาหารใดดีๆหาเลี้ยงเข้าไปเนะาะรสชดศาสติ์มันอยู่แค่ลินมึงดีไหลลงไปในหูข้อผ่านลงไปในหันแล้วกับ่มีรสชาสติ์กินเข้าไปเถอะมึงสิถวยละจานแบบเป็นมืน่นเป็นแสนก็กินขกะกะเข้าไปแต่คือเก่าแหละกินไปหาเถ่ากินไปหาไตเนาะ ห้หัจักเข้ามามาชิมามันก็ต้องหาเป็นธรรมดาแต่งว่าจะเอาเดือดข้อมลกของมันใส่เดือดข้อมลกของมันใส่มันบ่มีเมืองพ่อดอกมันจากหลักของพวกนั้นเวลามีผลประโยชน์เกิดขึ้นมันจากใดขะขักก็ได้อยู่จี่งบองตอวคือม้านั่นแหละตอนมันยจ่น้ำกันประททานี้มีอาหารเกิดขึ้นเนาะม้ามันก็กินกับกามเท่านั้นเด้บ่มีอย่างอื่นเด้ อนมีอาหารเกิดตอนบางท่านมีอาหารแล่น้ากันเหลนน้ากันสนุกสนานกอดเกี่ยวกันกัดกัดกันเล่นเหลนกัดแบบแบบหยอกกันลองมีผลประโยชน์เกิดขึ้นรู้บานนีกัดกันเอาเป็นเอาตายเลยธรรมดาข้นกันลองมี้ผลประโยชน์เกิดขึ้นรู้ตอนแรกปรึกษาการบาสิไปหาเงินมางหางนนี้ปุ๊บบัดีนั้นมีผลประโยชน์มากที่หาวิธีสจะเอาเปรียบกันแหละนั่นไปงั้นแหละมร่ต่างกันดอก เดียวกันน,น,นั่นแหละถ้ำเท่านั้นสิเป็นเครื่องแบง่งเครื่องแยกถ้ำเท่านั้นสิเป็นเครื่องแยกแยะอันใดพิษอันใดถูกอันใดพ่อเพียงหรือบ่พ่อเพียง,อ,อ,ยงอันใดคำวาาเป็นกงเป็นกลางนั้นเป็นยังไดฉะนั้นต้องอาศัยการยินนในฟั่งแล้วก็นอเขามาเพราะว่าของเรื่อนี้เอาไห้กันบ่ได้ต้องเ็ดุ้วยตัวเองสิ่เ่านี้เ <c oughs> เหตุ้วยตัวเองพวกเข้ามานาัง่งขมาอมอยู่นี่คือมาส้างกำลังใจเพื่อให้ปล่อยว่างจาก สักิยาทิฏฐิวิกิกิจา่าสิริพทุทธปามาตปฏิฆะกาเมลาคะรูปลาคะอรูปลาคะมาน a อุตจักรและอวิชชานี่ผมเข้ามากับผ้าหากันละอยู่นี่อเออเอื่นว่าบาปกระถือเอื่นว่าอาสวะกระถือเอื่นว่าสัญญศัล์สัญญก็คือความสัญญาอารมณ์นั่นแหละกระถือสักิยาทิฏฐิความถือตัวถือโต,อตรูปร่างกายเป็นของเจ้าของบ่เถาบ่แก่บ่ตายเออวิกิกิจ่าความสงสัยในเรื่องของกรรม เรื่องของบาปบุญสวรรค์นากศีลพุทธุปรามาตศสินกับบวริสุดแล้วก็ยึดมันคือมันแน่แน่แนทาท้งแต่ของเคยดาเนินมามปฏิฆะคืออย่างความขับแกนใจเวลาบราิแรงใจอาขาดบาดหมางอยากทำลายอยากทำลายคน,นเป็นปฏิฆะการมลาละฆะดี๋ยน,นี่แหละอารมณ์ความรู้สึกทางเพศกับแมนออารมณ์ความรู้สึกทางตายินดีเฉพาะพ่อใจเฉพาะสิ่งที่สวยง,งามเสียงที่เพาะพิงที่เอาเฉพาะคูพอใจพอพอใจ ทั้งหูทั้งปากอ,อาหารรสชาตินี้รสชาตินี้<ม>พ่อใจเฉพาะแบบนี้อะไรสัมผัสทั้งกายมันโดยเฉพาะสิ่งที่ว่ามันนิ่มวนวลนคือนันแต่ว่าจริงๆแหละคือว่าความพอใจของใครของมันเด้เฉยมันพอใจพึ่งใจนั้นเดียวกันจะเป็นไปว่นไหอมันยับมาผู้อันปฏิบัตินในจากน้อยอาจจะไปหลงในรูป,ปชาติเมื่อเขาสู้ในชาติอันเป็นอปปณาสมาธิชาติสูงสุดแวก่กติดคื คิดสุขตัวนันก็มีอารมณ์ประชันกัคือกันนันหละอุตจัเดชความฟุ้งซ่านความลำคานต่างๆนานาหลายอย่างจนถึงว่ามณะมณะก็คือความถือตนถือโตถือความรู้มั่งถืออย่างหลายอย่างในในความรู้ถือความเย่อะยิ่งถือว่าจะของเป็นคนมีการศึกษาสูงถือยศถาบรรดาศักดิ์ถือแต่ของมีความดูถ่ายมากทั้งท่ามก็ถือว่าจะของเป็นผู้รู้อีกนะไปยังสั้นแบบ เราเกิดเรืองความฝูงฝันงุนงงิดเกิไปเวลามีการแสดงความผิดเห็นปนุ๊บมีนนสีจากเข้าใจว่าจะควเป็นผู้มีความรู้มากๆมันสิแสดงออกในความโกรธเลเพราะว่ามันบอกว่าถึงตีกูยหยุดใบเลื่อน่าอวิชาอะไรสิบดงังว่าสังยชดซึมมันมันเปลี่ยมนมาเป็นสังยอดสังยน์กับสังยนดยไปโลดเข้าใจวันเดียวกันสังยน์แปลว่าสัญญ,ญ,ญ,ญา สัญญาอันเครื not, age. Age ่องผูกพ no like well, like ันตราตึงอยู่ไม่อาจสามารถปล่อยสามารถวางได้เออสัญญาสัญญชชนะที่เอวนว่าอาสวะก็ได้อารมณ์อันคล้องอยู่เกี่ยวอยู่อารมณ์อันหนักอยู่อารมณ์อันคับแค้นอยู่อารมณ์อันไม่พึงพอใจอยู่หรืออารมณ์อันพอใจอยู่ที่ติดอยู่คล้องอยู่เกี่ยวอยู่คือเข้าอาสวะกัมแมนอวิชากัมแมนสัญญตซิบกัมแมนแมน่ทั้งบิดหมดละอวิชากัมแมน โดยวการบดรวมแล้วเฮามันรวมลงแล้วก็เอิ้นว่าอัตตาตัวตนก็แม่นเฮาพยายามที่สิละทั้งบดที่มันเหนียวหลังที่มันเกี่ยวไว้ผูกพันไว้เฮ็ดให้สัตว์ทั้งหลายนั่นเวี้ยงไหวไปเกิดแต่ผู้ใดเห็นโทษของความยึดมั่นถือมั่นผู้นั้นก็เอิ้นว่าเริ่มเห็นทางแต่ผู้ใดเห็นถูกแล้วเอาถูกนั่นเข้ามาพิจนาก็เริ่มเห็นธรรมแต่ผู้ใดเห็นธรรมแล้วก็หนันก็เห็นพระพุทธเจ้านน่ะ เราว่าพระพุทธเจ้าจริงๆนะบ่แม่นรูปร่างกายเพิ่นได้ธรรมะที่ห้าฟังอยู่ธรรมะที่ห้าได้เนื้อได้หนังธรรมะที่ห้าเข้าอกเข้าใจธรรมะที่ห้ารลู้ซึ่งบัตุกอย่างธรรมะตัวนี้นั่นคือพระพุทธเจ้าแท้ๆ,ๆอันนี้เป็นรูปร่างกายเพิ่นทีหฮาเห็นพระพุทธรูปเป็นยังคือเอว่าพระมาจากรูปก็อาศัยรูปอันนี้แหละแสดงธรรมโดยเอนรูปโดยปั่นรูปไว บุคคลผูน้นี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้มันบ่มีผูดด้ใดเห็นดอกจะคนดอกพระพุทธเจ้าอันโตกริงมันเกิดว่าท่าน <c oughs> ก็เลยปั้นรูปอันนี้ไว้เป็นสัญลักษณ์เป็นธรามาเจดี <c oughs> เป็นคลั่งแห่งความลูลสัพพะความลูลลายยางเวลาเข้ากาบพระพุทธเจ้านะั่น <c oughs> ให้ตั้งใจกราบด้วยบ่เมงกราบอิฐหินปูนรานน้เด้อเข้ากาบความูลขอางบน บุคคลผู้นี้เป็นบุคคลเป็นเลิศประเสริฐสูงสุดในโลก,ลกหลักหลายโลกเป็นเป็นผู้นําแสงสว่างทางเดินของชีวิตให้สัตว์ทั้งหลายขนาดความเกิดความเวียนว่ายายเกิดคําวาวาระสงสารผู้ได้เอาออกมาเบาแถวบาเป็นโลกพระเจ้ามาเบาเรื่องสวรรค์เรื่องในโลกกับภัเอาออกมาเบาแถวเิ่นเพินเ่นเบาผู้ได้เหตุให้สิ้นการเกิดใดผู้ได้เหตุให้หูทางการประกับมาเกิดอีกได้กับพระพุทธเจ้านั่นแหละแต่ว่าห้กากราบ ก็แล้วก็กาบพระนึ่ตั้งใจดีๆกราบให้มันถึงพระพุทธเจ้าแท้ๆว่ามันกราบพ่อตาปับปับกราบพ่อตาเป็นพิธีหลายคนฝักหลาบมันเลยบ่ได้ถึงถ้ามันจะเกลี่ฝักหลาบป๊อกๆทั้งอวยเอียงเงียงวอากันฟ่อมกต่มีเยอะๆถ้าไปสองคนทั้งวอากันทั้งกราบกราบมันมันเป็นท่านกายซื่อมันบ่ได้มีผลอย่างเดียวร่างกายอันนั้นใจของมันน้อมถึงว่าเขากราบเออใส่หลังตีนบนกระขาดกระโลดใส่ตักบนกระขาดกระโลด จิตใจมันก็รูว่น้อมก็มันงก็เป็นบุญนหอนตัวบุญมันไม่ได้เห็ุหากจังเม็ดไหมบุญคือความสงบบุญคือความสงบเย็นไหมบันนี้เบากันเบาพื้นกันยกําลังมันในอารมณ์อยู่กับเออมันกระเทินมาหัดหน้าพระ้วก็พระกันกาบหันหน้าเบากันเบาพื้นกันอยู่ห่นก็ม่มีมุมมีประบเห็ลักษณะ่าทางกายกาบปักปักปักตงนั้นไ่ได้ยังบม่ได้ยังเลยอันนั้นแล้วก็หลงตัวเองไปเลย เวลาวะมาตอาสมาตว,วัดไปทำบุญกับา่า้ดีหรือทำบุญหาไปหาเบาผืนคนไปอวดลูกอวดหลานจาของเองบดแนวอวดกับเบาผืนเพื่อนขางแล้วก็เบาผืนพี่น้องเนาะแรงสันลีนบ่ได้ถึงบ่ได้ถึงคําว่าบุญเลยบุญี่คือความสงบเย็นแ้วกลเป็นประโยชน์พร้อมใจมันสงบใจมันีงใจมันสบายเดยพอตามาเห็นแต่คนมันถึงบุญในแท้ พ่อต้อมาเห็นพระพุทธลูกยั้งสิเพิ่ใจมันสงบลงแล้วน้อมกาบลงไปเกิดความปลื้มปิติกระไดเลยว่ามาบาาเลยแต่คนเข้าใจแต่คนเข่าถึงนี่เป็นลักษณะนั้นส่วนมากบ่คอยฟันดอกเวลาเพิ่นแสดงทรามจะบ้าอีหยังดอกกว่าเด้เวลาเพิ่นอยากกันบอกเลขจั้งสิบบ่แม่นเพิ่นบอกเลขดอกเพิ่นกระบอกแสดงทราไปของเพิ่นไปจับเอาเป็นเลขมัอนก็มีเนาะ เพิ่นก็บอกเอาพดชงเจ็ดเด้อก็จับเอาได้บัดมักมีองแปดกวาแล้วเจ็ดแปดวาเได้บันแหวงสันอิรีได้บันถือซักเลยขังไปเลยบันกับงานกับนี่มาถูเกี่ยวกันเลยเพิ่นกับสดงจไปของเพลินตั้งหาดสันมีหลายอย่างพวกเขามันลึงอแไรไน่การว่าจังสีได้ยินว่าจังสีเนาะ ผู้อื่นๆนั่นพยายามลองเข้าไปให้เห็นอริยะในตัวเองอให้เห็นความจริงในตัวเองให้เห็นว่าจะคล้องนีือเลิกเบียดเบียนผู้อื่นใดหรือยัง่งเข้า่าอริยะแปว่าผู้ไม่เบียดเบียนผู้ไม่มีศัตรูได้อริแปลว่าศัตรูยะแปลว่าไม่มีคือตัดออกตัดศัตรูออกแล้วเรื่องอริยะจะคล้องถึงอริยะหรือยัง่งอ,องคุลิมันข่าคอ้อน่ตูมตูมยูกเพราะตาพระเจ้ามาให้ความด้เพิ่ม พิจณาตัวเองเราหยุดแล้วพุทธเจ้าว่าแต่ว่าท่านนัอนเลายังไม่หยุดมันแม่นนะใดก็ไปถามทีทั้งทั้งที่เขาเป็นผู้ยึดหยุดยืนถามแท้แทหยุดกรสนมมณะหยุดกรพุทธเจ้าบอกว่าเราหยุดแล้วท่านต่างหากที่ยังไม่หยุดมันจึต้องเข้าใจว่าแต่ของยืนอยู่นี่กูเป็นผู้หยุดแต่ว่าสม,มณะอย่างยั่งยอยู่ตามธรรมดาแล้วสัมมณาณะบัศิ์ตัวหน้าแต่ว่ามันต้องมีเหตุผลหน้าหบเฝ้าแล่นไปเป็นลัดนาเพิ่นไปก็เลยอยากสนใจก็ถามบิ่งกัน่ะ ผมยืนนยูแ้่ท่านเป็นผู้เดินแถ่ขึ้นมาเบาโกหกแบบนี้บ่มีิสัจจะแบบนี้ตามธรมร,รมดานะสมณะต้องเบาความจริงตลอดนั่นคือเบาจิตตัวเราหยุดแล้วจากการเบียดเบียนทำร้ายาให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินทั้งคนและสรัตว์ก็หมายเพื่อน,นั้นนะ่ะเนี่ยเห็นบาสติดึงขึ้นมาเลยแต่ว่าเฮ้านี่เดือดร้อนเพระาะการไปเบียดเบียนบุคคลผู้อื่นได้จะได้ปลากินก็อยูหยากนอนกัยาก คอยระวังแวดระวังไข่อยู่ตลอดนี่สมณะองค์นี้เบาจริงด้วันนี้แมะสติดึงขึ้นมาหาจากของเราเนี่ฟังธรรมตอนนั้นเพิ่งจะเป็นอริยะตอนนั้นเลยแหละคนมันยุดเด็ดขาดเลยลวันนี้นี่แหละน้องขามาว่าจาของถึงอริยะยังยังเบียดเบียนตนเ,เองแหละยังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่บอกทั้งคนและสัตว์อยู่บอสินหานั่นแหละครบแล้วเป็นสดาสกิทาค่าได้แล้ว แต่หน้าค่าสิ้นแปมันสิยนุกสู้ขึ้นเอาเองเป็น<ม>เองโดยอัตโนมัติเอาเอาเอาโซดากับพ่อหน้าเนาะโซดาบันเพราะนาเอสี<ม>เอาอันโซดาเป่นบอกโซดาสิงเด้อเป็นบอกบแมนนั่นเด้อบ่แมนเบ่แมนโซดาบันโซดาสิงเป็นประจำเนาะกับเปื่อนสนินแล้ว แต่แต่คนนี้บุญแล้วยังก็แล้วแต่สะดวกเบิดนั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาบาริปรารถนาว่าเอาบุญสเป็นแลกของดอกเป็นไปเองที่เป็นเองคนที่เขานิพ่านรวยได้สิบอกให้แต่ว่าต้องถิ่มพิ่มลุวยออกให้ได้แออนวไาจากไดเสือกจากไดนีด่เครื่องหลังมันเครื่องหลังจิจการงานก็นดีเงืนก็นไหลมาเทมาเด้เออมันสิรู้สึกว่าเลือเลอก็ แล้วบ่มีเวลาไปวัดแล้วบ่มีเวลาปฏิบัติธรรมยากน้ำคว่มรวยเนาะตาสินออแต่แม่นเท่าตาสินบ่ได้มีหนี้ิยักบาทเด้เอ,อมหนี้มีหนี้แต่อิฟ่ฟอมมานั่นเด้อเออยังก่อมันว่าเ,เออมันของเงินใสแล้วแต่ศรัทธาศั่นโออิหาเอ,อ้ของเงินใสมันกบาลเรื่อตาศรัทธานี่ มันเป็นระบ,รบุจํานวนเดน่นเงินไม่ใส่แน่แล้วแต่ศรัทธาว่าแม่มันว่าสาธุอาจารย์เมย์ักวันจักวันสาธุไปให้กันเท่าใ <laughs> ดนั่นแต่การนี้ได้บัณฑ <laughs> โอ้แนวดีครับดีแล้วแต่ศรัทธาอีกตั้งหากเป็นสัตว์คนปฏิบัติธรรมยิงไปจากได้ยิงได้ยิคือคนไหวาย,ยิ่งให้ยิ่งได้นั่นแหละ มันสิมันสิเอาทรัพย์สมบัติเราเนี่ยเขามันเนียวหลังไว้เป็นเครื่องดั่งเครื่องดึงเข้า <S 1> <S 1> บ่าให้มาท่างนี้บ่ให้ไเป็นมีพานอยากบอกมันเลยเอากิจการงานเอาเงินเอาอันนั้นรู้รู้สึกว่าดีบิดทางนั้นอาไปมาเรยกว่าบ่มีเวลาลุ่มหลงไหลไปน้ำมันได้บันไหลไปน้ำกองเงินกองทองแลักกิจการงานปุ๊บเออลืมทรรมะบานีเกิดไปไปคัดอกคัดใจกันทั้งนั้น ธรรมะเริ่มบ่อซอยอีย่างไดเพราะว่ามันลืมธรรมะแล้วมันไปหากองเงินแล้วศูนย์ข่ากันตายเกิดคดีความไปอีกไปบแบบนี้เลยกับนี่เลยมันก็ต้องมีเป็นธรรมดาเขาวัดหัังแน่นั่นนี่แน่ข้าเขา,ขากันไปมันจังมีสติจังมีสติในการบริหารกิจการงานการเงินสติในการคบขา่าสมาคมกับทุกๆุกคนนั่นแหละว่างจิตว่างใจ อ่เป็นกลางใดในการบริหารจัดการทั้งกิจการทั้งเงินทั้งคำ,ำบอกคำว่าต่างๆเออเพื่อนก็สอนเรื่องโลกกัะทําอยู่แล้วเออเกิดสิสนใจยังเขาได้จังสัน่นหรือเขานินท่าแบบนี้มันมเรื่องข้อขาดบาดตายเศร้าหน้ากูเนี่ยมันก็ออกมาได้ขงตัวแต่ทิฏฐิมันะมันมีมากแล้วมันเกิดยกตนของใครของมันกบฟาดกันขากันตายมนันมีทั้งมีอย่างเอาละพ่อ,อละ เมกสามชีมือเตี้ยละมือนึ่